วิธีเช็คให้ชัวร์ว่าผู้ชายคนนี้รักจริงหรือว่ารักเล่นๆนะคะ ผู้ชายที่มารักจริงก็แน่นอนค่ะ ผู้ชายเขาอยากให้เราเนี่ยเป็นแฟนตัวจริง เป็นแม่ของลูกใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามารักเล่นๆเนี่ยก็อาจจะมี something ข้างหลัง แล้วก็มีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าอยากจะแค่ให้เราเป็นกิ๊กเป็นกั๊กไปวันๆนะคะอ่ะวิธีเช็คก็คือว่าถ้าผู้ชายนะเขารักจริงคือผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็จะมีความสม่ำเสมอนะคะ ในการคุยกันแชทกันโทรหานะคะ ชวนไปกินข้าวชวนไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะบางบางทีกลางวันอาจจะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆที่คุณและเขาเนี่ยได้มี moment ที่มีความสุขร่วมกัน ก็จะได้เห็นนิสัยใจคอ ความชอบไลฟ์สไตล์รสนิยมร่วมกัน เพราะเขาอยากจะศึกษาคุณว่าคุณกับเขาเนี่ยเคมีจะไปกันได้หรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ถ้าเขามาเล่นๆเนี่ยคุณสังเกตเอาไว้นะเขาจะชวนแค่บางครั้งบางคราวไม่มีความต่อเนื่อง ไม่มีความสม่ำเสมอนะคะไอแชทเนี่ยอาจจะแชทนะนะแต่ว่าโทรเนี่ยบางทีก็โทรบ้างไม่โทรบ้างโทรไม่ได้เป็นเวลามามาหายหายบางทีเนี่ยชอบชวนออกแต่ตอนกลางคืนอ่าใช่ไหมแบบนี้รู้เลยว่าเจตนายังไง ดังนั้นเนี่ยดูไม่ยากเลยค่ะ ผู้ชายที่เขามาจีบเราเพื่ออยากที่จะได้เราเป็นแฟนตัวจริงนะคะเขาเนี่ยจะอยากศึกษาเรียนรู้ว่าคุณกับเขานิสัยเป็นยังไง แต่ถ้ามาเล่นๆเขาไม่อยากจะสนใจหรอกค่ะ ว่านิสัยคุณกับเขาจะเข้ากันได้ไม่ได้ยังไงในเรื่อง detail รายละเอียดนะคะ สนใจก็แค่เจอกันไปวันๆนะคะแล้วก็นำไปสู่อ่าเรื่องเซ็กส์นั่นเองค่ะ ดูง่ายแค่นี้เองอย่าถูกหลอกกันนะคะ